สวัสดีจ้าแม่พิสินจ้าราคาทองวันนี้ปรจจะจำวันที่31กรกฎาคมปี2567ราคาทองตามประกาศของสมาคมค่าทองขัมทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทองสองสลึงบวกขัางเหน็จวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหว้วเส้นเห่งราคาทองจีนห้วเห่ง,งราคาทองแม่ท้องสุกราคาทองแม่ท้องใบราคาทองออรราไปรับชมรายเด็ดก,กันเลยนะคะว่ามีรายเด็ดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ